หลังคาหลากหลายการใช้งานมาให้ชมกันอีกแล้ว ตู้ทึบรายละเอียดพิเศษสเปคการใช้งานมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ส่งงานตู้ทึบ Isuzu All New ตอนเดียวตัวใหม่ หลังนี้ความสูง1เมตร95 วัดจากพื้นกระบะหัวกึ่งซิ่งท้ายไม่เว้ากลางยาว 25 เซนติเมตร มีช่องตะแกรงเหล็กระบายอากาศทั้ง 2 ด้านและประตูท้าย ที่ช่องตะแกรงเหล็กสำหรับระบายอากาศทั้งหมดจะมีผ้าใบกันฝนยึดติดด้วยตีนตุ๊กแกไว้พับปิดลงมาเมื่อเวลาฝนตกกันน้ำเข้าได้ คันนี้เปลี่ยนแกนกรเป็นสแตนเลสและเสาระหว่างบานพับเป็นสแตนเลสทั้งหมดค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการม้วนเก็บผ้าใบกันค่ะ ดึงผ้าใบออกมาจากตีนตุ๊กแกแล้วก็ม้วนเก็บขึ้นไปได้เลย ใช้สายรัดม้วนเก็บผ้าใบที่ฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวายึดติดด้วยลูกบิดแบบนี้ได้เลย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย ลูกค้าเปลี่ยนจากเสาเหล็กธรรมดาเป็นเสาเลสระหว่างบานพับพร้อมครอบฉากเลสคู่หน้าคู่หลัง อันนี้เป็นออปชั่นเสริมหล่อสามารถสั่งทำได้ เดี๋ยวเราไปชมภายในคันนี้กันต่อประตูท้ายเป็นประตูท้ายแบบทึบเปิดปิด 2 บานกลอนล็อกคู่ ที่ประตูก็จะมีช่องตะแกรงเหล็กสำหรับระบายลมระบายอากาศตามคลิปเลยพร้อมกุอลูมิเนียมที่ประตูท้ายทั้ง 2 บาน ภายในตู้เลือกใช้เป็นกุไม้อัดด้านในกันกระแทกก็จะกุให้ที่รอบคันแบบนี้ พร้อมไฟ LED แถบเส้นคู่ในตู้ให้อีก 1 ชุด หลังคาด้านข้างเป็นตะแกรงแบบนี้ให้คนนั่งข้างในก็ยังได้ เดี๋ยวเราไปดูด้านบนตรงที่วางของกันค่ะ ลูกค้าสั่งทำประตูที่วางของบนหลังห้องโดยสารเป็นเหล็กซอยเปิดปิดได้ 2 บาน สามารถวางของวางเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆ บนนี้ได้แล้วก็ปิดประตูกันไม่ให้ของตกลงมาได้ค่ะ พร้อมปูไม้อัดที่พื้นหนา 10 มิลด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นออปชั่นเสริมเช่นกันสั่งทำได้ จัดส่งมอบงานเรียบร้อยค่ะ คันนี้พี่ลูกค้าบอกว่านำไปบรรทุกไข่ไก่ พี่ๆท่านใดอยากได้หลังคาใช้งานแบบไหนศึกษาข้อมูลในช่องของเราได้เลย มีแบบให้ชมทุกรูปแบบเซ้นซ์ การช่างยินดีให้บริการทุกท่าน สวัสดีค่ะ